อะแฮมอะแฮมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญรับฟังได้เลยครับ ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ตอนที่ แปดสิบ ทีม ทันใดนั้นแสงสีแดงก็สว่างวาบขึ้นที่ดวงตาปีศาจนี้และแสงสีแดงจางๆถูกปล่อยออกมาจากร่างของเก่าหญิงเจียที่อยู่ห่างไกล เก่าหญิงเจียไม่ขยับและไม่ตอบสนองมากนักเพียงยิ้มอย่างเฉยเมยขณะที่เขาพูดว่าดวงตาแห่งความจริงเนตรปีศาจของท่านยังไม่โตเต็มที่หากต้องการทราบระดับพลังยุทธของข้า มันยังเร็วเกินไป หลงเฮ่าเฉินและหานหยูสบตากันก้าวไปข้างหน้าและพุ่งเข้าใส่ในเวลาเดียวกันและล้อมรอบเก่าหญิงเจียด้วยการกระทำของทั้งสองทั้งทีมก็เริ่มแสดงโดยไม่มีข้อยกเว้น หวังหยวนหยวนฝังอัญมณีสามเม็ดอย่างรวดเร็วในโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาและซือหม่าเซียนตะโกนออกมาเสียงดังมือของเขาจับไม้เท้าของเขาในขณะที่พุ่งเข้าใส่จากอีกด้านของหลงเฮ่าเฉินในช่วงเวลานี้กล้ามเนื้อของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากมันคือความบ้าคลั่ง ไฉเอ๋อซึ่งจับมือโดยหลงเฮ่าเฉินก่อนหน้านี้หายไปในชั่วพริบตานั้น หัวทั้งสามของเฮ่าเย่เชิดขึ้นทันทีและเสี่ยวกวางและเสี่ยวหัว ก็เริ่มสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเสียงอู้อี้มีเพียงลิตเติ้ลกรีนเท่านั้นที่ไม่ได้ทำเช่นเดียวกันโดยปล่อยแสงสีเขียวสองดวงออกมาซึ่งตกใส่ร่างของเฉินหญิงเอ๋อและหลินซินแทนทำให้ทั้งสองคนลอยขึ้นไปก่อนที่จะร่อนลงบนหลังของเฮาเย่แขนขาทั้งสี่ของเขาพุ่งออกไปอย่างแรงเขาตามหลงเฮ่าเฉินไปข้างหน้า ในมือของเฉินหญิงเอ๋อลูกแก้วคริสตัลขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้งในขณะที่เธอร่ายคาถาของเธอด้วยเสียงที่ไพเราะราวกับร้องเพลง หลินซินนั่งลงตรงหน้าเธอยกไม้เท้าคริสตัลเมฆของเขาขึ้นสูงและสวดมนต์ด้วยความเร็วที่รวดเร็วปล่อยเสียงเพิงของคลื่นธาตุแห่งเปลวเพลิงไม่ว่าใครจะพูดอะไรในแง่ของการควบคุมเวทมนต์และความสัมพันธ์ทางธาตุหลินซินแซงหน้าห่วงยี่ผู้ครอบครอง นางฟ้าธาตุดิน ฝ่ายของหลงเฮ่าเฉินเคลื่อนไหวในขณะที่อีกด้านหนึ่งเก่าหญิงเจียทำราวกับว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็นพวกเขาเลยแม้แต่น้อยยืนนิ่งเหมือนเมื่อก่อน ในการโจมตีด้านหน้านี้ความเร็วของหลงเฮ่าเฉินและหานอยู่นั้นเท่ากับความเร็วของซือหมาเซียนหลังจากที่เขาใช้ความบ้าคลั่งทั้งสามคนมาถึงหน้าเก่าหญิงเจียในเวลาเดียวกัน มองไปที่ เก่าหญิงเจียซึ่งอยู่ในระยะน้อยกว่าสิบเก้าเมตรหลงเฮ่าเฉินก็ตะโกนออกมาแสงสีขาวส่องประกายออกมาจากหน้าอกของเขารัศมีที่ประตูออกมาจากมันดูเหมือนสายฟ้าสีขาวที่ตกลงมาใส่เก่าหญิงเจีย ความสามารถแรกของเตาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณดึงดูด เก่าหญิงเจียดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษในขณะนี้แต่เขาก็ยังเคลื่อนไหวเขาก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงราวกับภูเขาและทันใดนั้นสนามกีฬาอัศวินก็สั่นสะเทือนพร้อมกับเสียงดังก้องกังวานในมือขวาของเขาดาบหนักเหล็กเนื้อดีธรรมดาเล่มนั้นเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามพุ่งตรงไปที่หลงเฮ่าเฉิน ก้มตัวไปข้างหน้าและชูโล่ขึ้นร่างของหลงเฮ่าเฉินถูกทำให้ราบเรียบในทันทียกเลิกการโจมตีของเขาและดูเหมือนรูปปั้นยืนอยู่ข้างหน้าอย่างมั่นคงจากนั้นโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีขาวที่มาจากการใช้โล่กรองศักดิ์และสิ่งกีดขวางอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมกัน ในขณะเดียวกันรัศมีทั้งหมดสิบดวงก็ส่องลงมาบนร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน ด้วยประกายแสงแรกหลงเฮ่าเฉินเปิดใช้งานส่วนเสริมเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ที่จัดเตรียมโดยข้อมือเทพของเขาอันที่สองคือเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ อีกอันที่หานอยู่อยู่ข้างเขาร่ายเพื่อปกป้องเขาต่อจากนั้นมีรัศมีเวทมนต์อีกสามดวง ระบบไฟสองระบบและระบบไฟหนึ่งระบบโล่วิเศษสามอันถูกเปิดตัวจากด้านหลังโล่ของขั้นที่ห้าตกลงไปบนร่างของเขาพร้อมกันโล่เหล่านี้ทำหน้าที่ประสานกับเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนี้ก่อตัวเป็นเกราะป้องกันความสามารถห้าชั้นที่หนาอย่างคาดไม่ถึงบนหลงเฮ่าเฉิน โล่สามชั้นนั้นมาจากการทำงานร่วมกันของเสี่ยวกวางเสี่ยวฮั่วและ หลินซิน ดวงตาของเก่าหญิงเจียเป็นประกายในขณะที่เขาคิดกับตัวเองว่าเยาวชนเหล่านี้กำลังแสดงร่วมกันเป็นครั้งแรกแต่พวกเขาก็ยังให้ความร่วมมือในการประสานงานดังกล่าวอัศวินผู้พิทักษ์หรือนักโล่ที่สามารถต้านทานการโจมตีของศัตรูได้นั่นคือหัวใจที่แท้จริงของทีมที่สำคัญกว่านั้นอัศวินหนุ่มที่มีรูปโฉมงดงามคนนี้ยังมีเตาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณ อีกด้วยด้วยความสามารถในการป้องกันที่มีคุณภาพสูงสุดไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาได้รับตำแหน่งสูงสุดในการแข่งขันเดี่ยว แต่เท่านี้จะเพียงพอหรือไม่ ดาบหนักฟาดลงมาด้วยพลังที่มั่นคงขณะที่เก่าหญิงเจียดูเหมือนว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่เห็นซือหมาเซียนทางด้านซ้ายเลยเขาฟาดด้วยไม้เท้าของเขาอย่างหนักภายใต้ผลของค้อนศักดิ์สิทธิ์และหนามแสงของหานอยู่ที่มาจากด้านขวา ปัง เสียงบทขยี้สะท้อนออกมาจากร่างกายของหลงเฮ่าเฉินสำหรับเก่าหญิงเจียกรอบป้องกันห้าชั้นที่อยู่ตรงหน้าเขาอ่อนแออย่างคาดไม่ถึงมันทำให้แสงสีทองบนดาบของเขาอ่อนลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในทำนองเดียวกันดาบของเขาได้โจมตีโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของหลงเฮ่าเฉินอย่างแรง ในชั่วพริบตานั้นเองที่ลูกตาเหนือหัวของหานอยู่ก็ปล่อยแสงสีขาวออกมาทำให้ร่างกายของเก่าหญิงเจียชะงักไปเล็กน้อยและเข้าสู่สภาวะสับสนชั่วครู่จากนั้นดาบหนักของเขาก็ตกลงบนโล่ของหลงเฮ่าเฉิน แรงกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวกระจายออกจากโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปยังแขนขาทั้งสี่ของเขาและกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขาในทันทีในขณะนั้นหลงเฮ่าเฉินรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาไม่ได้เป็นของเขาทั้งหมดพลังวิญญาณแห่งความหวาดกลัวไร้ขอบเขตนั้นบดขยี้เขาอย่างสมบูรณ์ด้วยแรงกระแทกส่งเขาบินกลับไปบนร่างกายของเขา การล้างแค้นที่สดใสส่องแสงในขณะที่เขารู้สึกราวกับว่าพลังในร่างกายของเขาหมดลงอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าก่อนหน้านี้หลงเฮ่าเฉินจะประเมินพลังของโรงไฟฟ้าขั้นที่เจ็ดไว้สูงมาก แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาเมื่อเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเท่านั้นแม้จะได้รับความร่วมมือจากทั้งทีมเขาก็แทบจะไม่สามารถขัดขวางการโจมตีนี้ได้ ในขณะนั้นปีกแห่งแสงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นและยื่นออกมาจากหลังของเก่าหญิงเจียชนกับหนามแสงและทำลายมันในพริบตาภายใต้ผลกระทบของความบ้าคลั่งการโจมตีเต็มกำลังของซือหมาเซียนทำให้สัมผัสกับปีกแห่งแสงอีกข้างหนึ่งและด้วยเสียงเพลงที่เรียบง่ายเอฟเฟกต์ของค้อนศักดิ์สิทธิ์ทอถูกดูดซาบโดยแสงแห่งการกดขี่ข่มเหงที่ปล่อยออกมาและร่างอันสง่างามของซือหมาเซียนถูกกระแทกกลับดูร้ายขว้างไปไกลณจุดนี้ผลกระทบของเตาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณของหลงเฮ่าเฉินได้สิ้นสุดลงแล้วเขาเป็นกัปตันทีมและเป็นหัวใจของทีมด้วย ดังนั้นในตอนนี้เขาจึงเป็นผู้แบกรับภาระหนักในการรั้งเก่าหญิงเจียให้กลับมา รัศมีสี่ดวงปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาอีกครั้งคราวนี้เป็นเกราะป้องกันธาตุสี่ชั้น แม้ว่ามันจะมีชั้นน้อยกว่าเมื่อก่อนแต่เสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ของขั้นที่สามจะเทียบได้กับโล่ธาตุชนิดนี้ของขั้นที่ห้าได้อย่างไรตรงกันข้ามการป้องกันของเขายิ่งไม่ยอมแพ้มากกว่าเมื่อก่อน หลงเฮ่าเฉินหายใจเข้าลึกๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นพลังงานทางจิตวิญญาณในตัวเขาด้วยความตั้งใจที่จะกำจัดความรู้สึกมึนงงในขณะนี้ความเหนือกว่าของพลังงานจิตวิญญาณภายนอกของเขาซึ่งมากกว่าอัศวินคนอื่นๆในระดับเดียวกันก็ปรากฏชัดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวความรู้สึกชาในร่างกายของเขาลดลงอย่างน้อยสองเท่า ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเก่าหญิงเจียทำให้หลงเฮ่าเฉินสั่นไปหมดภายใต้ผลกระทบของแรงดึงดูดของเตาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณเว้นแต่เขาจะออกจากระยะของเตาวิญญาณคนเดียวที่เขาสามารถกำหนดเป้าหมายได้ก็คือหลงเฮ่าเฉินเองก้าวไปข้างหน้าอย่างราบรื่นเขาพุ่งตรงไปที่หลงเฮ่าเฉินโดยไม่สนใจการโจมตีครั้งที่สองของหานอยู่เลยที่หลังของเขาปีกทั้งสองขยับเพียงเล็กน้อยเพื่อกั้นมันโดยไม่ยาก โล่กรองศักดิ์เสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ สิ่งกีดขวางอันศักดิ์สิทธิ์ หลงเฮ่าเฉินปลดปล่อยความสามารถในการป้องกันของเขาอีกครั้งและในขณะนั้นเองแสงสีแดงอีกดวงก็ส่องมาที่ร่างกายของเขาทำให้เกิดเป็นกรอบป้องกันธาตุอีกชิ้นหนึ่ง มันคือหลินซินอาศัยเวทมนต์ของเขาผ่านคริสตัลเมฆไฟเขาเร็วกว่าเฮาเย่มากเหนือความคาดหมายเขาสามารถสร้างกรอบป้องกันสองธาตุเพื่อช่วยในการป้องกันของหลงเฮ่าเฉินได้ภายในเวลาอันสั้น ปัง หลงเฮ่าเฉินต้อนรับการโจมตีของเก่าหญิงเจียอย่างกล้าหาญและมีเสียงระเบิดดังขึ้นครั้งนี้เขาถูกผลักถอยหลังไปเพียงเจ็ดหรือแปดก้าวเท่านั้นเนื่องจากการป้องกันทั้งหมดที่ปกป้องเขาณนอแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่เมื่อเทียบกับครั้งแรกปฏิกิริยาของเขาดีขึ้นมากอย่างน้อยที่สุดความรู้สึกชาทั่วร่างกายของเขาก็ไม่ปรากฏขึ้นอีกเลย ในขณะเดียวกันดาบวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของหลงเฮ่าเฉินก็ชี้ไปข้างหน้าพุ่งเข้าหาเก่าหญิงเจียอีด้วยหนามแสงที่เสริมประสิทธิภาพโดยผลของการล้างแค้นที่สดใส เก่าหญิงเจียค่อนข้างประหลาดใจที่เยาวชนเพียงขั้นที่ห้าด้วยความช่วยเหลือจากทีมของเขาสามารถสกัดกั้นการโจมตีของเขาได้สำเร็จสองครั้งติดต่อกัน แม้ว่าเขาจะยังห่างไกลจากการออกไปทั้งหมดแต่สิ่งนี้ก็ยังน่าตกใจทีมนี้สามารถสร้างกรอบป้องกันธาตุห้าชั้นได้หากเป็นหน่วยล่าปีศาจที่เข้ามาใหม่เขากลัวว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถเชื่อมโยงสามชั้นได้ด้วยซ้ำและสำหรับเขาแล้วสิ่งกีดขวางศักดิ์สิทธิ์ของเยาวชนอันดับหนึ่งในปีนี้รู้สึกราวกับว่าถูกใช้จนสมบูรณ์แบบไม่เพียงแต่ดูเหมือนเชี่ยวชาญเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นมันให้ความรู้สึกที่ลึกลับ อย่างไรก็ตามเก่าหญิงเจียเห็นได้ชัดว่าไม่ได้วางแผนที่จะเสียเวลาไตร่ตรองมากเกินไปเขาเลื่อนไปข้างหน้าโดยเล็งไปที่หลงเฮ่าเฉินซึ่งถูกผลักกลับไปโดยการโจมตีครั้งก่อนขอองค์เขาและดำเนินการชาร์จโล่ทันทีแน่นอนว่าเขาจะไม่ทำร้ายเด็กคนนี้แต่เขาก็ยังส่งเขาบินไปทำให้เตาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณสูญเสียผลกระทบไปหากไม่มีอัศวินผู้พิทักษ์ที่มีการป้องกันเป็นหลักคนอื่นๆก็ไม่มีทางที่จะรักษาดาบของเขาไว้ได้แม้แต่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเขาก็เสียสมาธิอีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆทำให้โล่ของเขาไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เนตรปีศาจเหนือหัวของหานหยูสูญเสียความเงางามไปบางส่วนและในขณะนั้นหานหยูไม่ได้ไล่ตามการโจมตีของเขา แทนที่จะยืนนิ่งและแข็งแกร่งราวกับภูเขาในขณะที่มีหมอกสีทองล้อมรอบร่างของเขามันเป็นทักษะการจัดเก็บพลังงานที่หลงเฮ่าเฉินใช้บ่อยๆเนื่องจากการโจมตีในปัจจุบันของพวกเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของเก่าหญิงเจียได้มีเพียงพลังวิญญาณที่ถูกบีบอัดที่ได้รับจากการจัดเก็บพลังงานเท่านั้นที่มีโอกาสดีกว่า ในชั่วพริบตาต่อมาเก่าหญิงเจียปรากฏตัวเหมือนกษัตริย์ด้วยความเกรงขามไม่รู้จบและราวกับว่าเขากำลังควบคุมทุกสิ่งบนโลก ลูกบอลแสงสีทองขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นด้านหลังหลงเฮ่าเฉินพุ่งขึ้นไปราวกับดาวตกขนาดใหญ่และกระแทกเข้ากับเก่าหญิงเจียอย่างดุเดือด แรงกดดันที่อำมหิตอย่างยิ่งทำให้ผิวของเก่าหญิงเจียเปลี่ยนไปทันทีเขาจ้องมองอย่างว่างเปล่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันครั้งนี้ คนที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าคือหวังหยวนหยวนหลังจากที่ฝังอัญมณีทั้งสามของเธอลงในโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาทำให้มันถึงจุดสูงสุดของพลัง สุดยอดศักดิ์สิทธิ์ขนาดมือหมาโล่เปล่งแสงสีทองบริสุทธิ์ที่ส่องประกายแวววาวด้วยสีแดงเหลืองขาวน้ำเงินและเทาทำให้เกิดแรงกดดันเช่นเดียวกับความรู้สึกที่ยอดเขาไท่ในขณะที่กระแทกตรงไปที่ เก่าหญิงเจีย เก่าหญิงเจียไม่ได้ไล่ตามแต่โจมตีหลงเฮ่าเฉินแทนซึ่งยืนนิ่งอยู่ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ไม่มีการใช้งานนั้นหลงเฮ่าเฉินไม่ได้อยู่เฉยๆแสงสามดวงส่องมาที่เขาอย่างต่อเนื่องในขณะที่เขาสวดมนต์ด้วยความเร็วที่รวดเร็วแสงแวววาวราวกับนางฟ้าค่อยๆก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะของเขา รัศมีศรัทธาความโปรดปรานของผู้พิทักษ์แหวนอันโออา นี่คือสามรัศมีอันยิ่งใหญ่ขั้นพื้นฐานที่สุดที่อัศวินผู้พิทักษ์ใช้หลงเฮ่าเฉินค่อนข้างเชี่ยวชาญกับพวกมันอยู่แล้ว ดังนั้นตราบใดที่เขาได้รับลมหายใจช้าๆสักสองสามครั้งเขาก็สามารถเปิดใช้งานพวกมันได้โดยไม่ต้องใช้คาถาแม้แต่น้อย ภายใต้ผลกระทบของวงแหวนขนาดใหญ่ทั้งสามและการป้องกันเพิ่มเติมของเกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แสงที่ส่องมายังร่างของหวังหยวนหยวนก็ยิ่งเปล่งประกายมากขึ้นไปอีก ในตอนนั้นต่อหน้าโล่วิญญาณศักดิ์ขนาดมหึมาของเธอแม้แต่หลงเฮาเฉินก็ยังพ่ายแพ้อย่างหวุดหวิดถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือจากเฮาเย่และความจริงที่ว่าหวังหยวนหยวนบริโภคเข้าไปมากแล้วซึ่งทำให้เธอไม่สามารถแสดงพลังเต็มที่จากกรอบป้องกันของเธอได้เขาคงไม่ได้รับชัยชนะหากไม่ใช่เพราะชัยชนะของเขาในการแข่งขันกับหวังหยวนหยวนเธอคงเข้าสู่สิบหกอันดับแรกและอันดับสุดท้ายของเธอน่าจะดีกว่านี้มากทีเดียว ในเวลานั้นหวังหยวนหยวนในฐานะนักรบที่ทรงพลังที่สุดแห่งปีได้ปล่อยพลังการต่อสู้ทั้งหมดของเธอออกมา เขายกโล่ขึ้นยืนอยู่กับที่มันคือสิ่งกีดขวางอันศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์ของอัศวินระดับสูงนี้เป็นสิ่งที่เก่าหญิงเจีย สามารถใช้ได้เช่นกัน เมื่อเผชิญหน้ากับพลังกดขี่ของโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบสนอง อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาเดียวกันนี้เงาสีดำปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆที่ด้านหลังของเขาพร้อมกับประกายแสงสีทองเข้ม ไคเอ๋อซ่อนตัวอยู่ในความมืดเลือกช่วงเวลาสำคัญนี้เพื่อเคลื่อนไหว เมื่อหลงเฮ่าเฉินถูกโจมตีเป็นครั้งแรกเธอได้เปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วและน่าประหลาดใจที่เก่าหญิงเจียไม่ได้สังเกตว่าเธอหายตัวไปจากหลังของหลงเฮ่าเฉินไปหาหานหยู เมื่อเก่าหญิงเจียกำลังติดตามและโจมตีหลงเฮ่าเฉินเขาก็เดินผ่านตำแหน่งของหานหยูไปโดยธรรมชาติแต่ขณะที่หานหยูใช้การจัดเก็บพลังงานไฉเอ๋อก็สามารถซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขาได้ ไฉเอ๋อเลือกสถานที่ที่จะมุ่งโจมตีเธอด้วยความสนใจเป็นพิเศษมันอยู่ตรงกึ่งกลางของปีกทั้งสองข้างที่สร้างจากพลังวิญญาณที่ควบแน่นเป้าหมายอยู่ที่กลางหลังของเขานี่เป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดในการป้องกันปีกของเขา เป็นที่ยอมรับว่าสิ่งกีดขวางอันศักดิ์สิทธิ์เป็นความสามารถในการครอบงำอย่างแท้จริงแต่ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดคือความจริงที่ว่าในเสี้ยววินาทีเมื่อการป้องกันถูกปลดปล่อยออกมา ผู้ใช้จะต้องอยู่นิ่งๆก่อนที่จะพึ่งพาการปลดปล่อยพลังงานจากร่างกายทั้งหมดของเขาเพื่อตอบโต้การโจมตีของศัตรูและจังหวะที่ไฉเอ๋อเลือกนั้นเป็นช่วงเสี้ยววินาทีแห่งความเงียบสงบพอดีเมื่อโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมากำลังจะปะทะกับการป้องกันของเขา ไฉเอ๋อไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการพรางตัวเขาใช้วิธีลอบสังหารต่างๆเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปกปิดเธอมองหาโอกาสก่อนที่จะปล่อยการโจมตีร้ายแรงแม้ว่าเธอจะตาบอดแต่เธอก็หาจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่าคนอื่นๆไม่ดีในเสี้ยววินาทีที่ไฉเอ๋อกำลังจะโจมตีผิวของเก่าหญิงเจียก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาเป็นอัศวินแห่งวิหารขั้นที่เจ็ดจริงๆแม้ว่าการกระทำของไฉเอ๋อจะเงียบสนิทแต่ความรู้สึกถึงอันตรายของเขาทำให้เขาค้นพบเธอ หลังจากใช้เวลาหลายปีในการต่อสู้กับปีศาจเขาได้พัฒนาสัญชาตญาณที่ใกล้เคียงกับสัตว์ร้ายโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเขาปัดเป่าสิ่งกีดขวางอันศักดิ์สิทธิ์ดาบหนักในมือขวาของเขาเคลื่อนไปขวางหลังของเขาราวกับสายฟ้าฟาดในขณะเดียวกันร่างกายของเขาก็สว่างขึ้นทันทีด้วยสีทองที่ทะลุทะลวง ดิ่ง บัง เกือบพร้อมกันสองเสียงสะท้อน หวังหยวนหยวนรู้สึกราวกับว่าเธอชนกับภูเขาเมื่อแรงกดดันรุนแรงส่งเธอบินกลับไปและทำให้เธอทิ้งโล่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมา อย่างไรก็ตามการโจมตีอย่างเต็มที่อย่างกล้าหาญของเธอยังคงทำให้ร่างของเก่าหญิงเจียแกว่งไปมาตรงกลางโล่ของเขามีช่องว่างปรากฏขึ้นเล็กน้อย ในสถานะของการจัดเก็บพลังงานเหมือนก่อนหน้านี้หานหยูสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเบื้องหลังเก่าหญิงเจียเมื่อพบกับดาบหนักของเขาการโจมตีของไฉเอ๋อได้แทงผ่านมันอย่างไม่คาดคิดอย่างไรก็ตามการโจมตีของไฉเอ๋อถูกขับไล่โดยร่างกายของเก่าหญิงเจียอย่างคลุมเครือมองเห็นเงาสีทองแทรกซึมอยู่ด้านหลังดาบหนักร่างกายของเก่าหญิงเจียบางส่วนกลายเป็นแสงสีทอง เป็นความสามารถเฉพาะตัวของวิหารแห่งอัศวินแห่งขั้นที่เจ็ดร่างกายที่ยอดเยี่ยม